สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับ อี พี สองครับวันนี้เราจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี ถือว่าเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีระดับโลกครับเป็นสารอินทรีย์สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชครับมีสารประกอบอินทรีย์ สี่ชนิดนะครับหนึ่งกรดฮิวมิกที่ช่วยส่งเสริมการสร้างพลังงานน้ำตาลแป้งช่วยให้พืชมีกระบวนการสังเคราะห์แสงการปรุงอาหารมากขึ้นนั่นเองครับสองกรดซิตริกครับช่วยเพิ่มกระบวนการการดูดซึมทำให้การดูดซึมที่ผิวพืชหรือใบพืชง่ายขึ้นครับ สามกรดฟิโนลิก ส่งเสริมกระบวนการเจริญเติบโตแบบสุดสายพันธุ์ให้ใหญ่ให้ยาวให้มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นครับสี่ครับกรดอะมิโนส่งเสริมการทำงานของพืชทุกระบบ ได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวครับดังนั้น โฟร์ทรี สารประกอบทั้งสี่จะส่งเสริมให้การดูแลพืชของคุณเป็นเรื่องง่ายครับวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี ไม่ยากเลยครับเราจะมีช้อนเล็กๆให้แบบนี้ครับ เพียงท่านใช้ หนึ่งถึงสอง ช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรตามขนาดพืชอย่างเหมาะสมเราจะแบ่งพืชออกเป็นสามกลุ่มง่ายๆนะครับ กลุ่มพืชเล็ก กลุ่มพืชกลางกลุ่มพืชขนาดใหญ่กลุ่มพืชเล็กก็คือกลุ่มพืชผัก ไม่ว่าจะเป็นผักกินใบกินดอกกินผลอัตราการใช้ ครึ่งช้อนครึ่งช้อนนี้นะครับต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรจนไปถึงหนึ่งช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรฉีดพ่นประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันครั้งสำหรับพืชกลางครับยกตัวอย่างนาข้าวข้าวโพดอ้อยมันสำปะหลังก็เปรียบเสมือนพืชไร่นั่นแหละเราจะใช้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรประมาณ สิบห้า วันครั้งครับกำลังเหมาะสมเลยทีเดียวและก็พืชใหญ่ครับกลุ่มไม้ยืนต้นเราก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรเช่นต้นทุเรียนต้นปาล์มต้นยางพาราเป็นต้นข้อแนะนำในการใช้ผลิตภัณฑ์โฟร์ทรีของเราฉีดพ่นช่วงเวลาเช้านะครับเหมาะสมที่สุดและฉีดพ่นบางๆเบาๆ ไม่ต้องฉ่ำไม่ต้องแฉะไม่ต้องจอไม่ต้องจู้ไม่ต้องจี้นะครับ ข้อที่สามน้ำที่นำมาผสมควรเป็นน้ำที่มีความสะอาดน้ำบ่อน้ำคลองน้ำบึงน้ำสระอย่าใช้น้ำที่เป็นด่างมากจนเกินไปหรือเป็นน้ำกรดเปรี้ยวสนิมไม่เหมาะสมต่อการนำมาผสมฉีดพ่นนะครับข้อที่สี่ครับเราไม่ผสม โฟร์ทรี ร่วมกับสารจับใบนะครับเพราะว่าเราต้องการให้ โฟร์ทรี ของเราเข้าสู่เซลล์พืชอย่างรวดเร็วข้อสุดท้ายครับ โฟร์ทรี สามารถผสมร่วมกับสารอื่นๆได้ ยกตัวอย่างปุ๋ยน้ำสารเคมีหรือปุ๋ยเคมี ตามที่เกษตรกรต้องการ ถือว่ามีความสะดวกเลยทีเดียว แต่อย่าลืมนะครับ เราส่งเสริมเกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์นะครับ ดังนั้นหันมาเลือกใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี ของเรานะครับ ซึ่งมีความหลากหลายในการช่วยเกษตรกร ผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี ถือว่าเป็นเทคโนโลยีด้านการเกษตร เป็นสารอินทรีย์ที่มีอนุภาคขนาดเล็ก ระดับอิออน เล็กกว่านาโนถึง ห้า เท่า เพียงละลายน้ำฉีดพ่นก็จะส่งเสริมให้พืชของคุณเจริญเติบโต สมบูรณ์แข็งแรง และให้ผลผลิตที่มากขึ้นแน่นอน ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมใช้เลย โฟร์ทรี ครับ